อาจารย์มาจับไพ่ความรักของคนเกิดวันพฤหัสเนาะจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านนะคะแหมไพ่ใบแรกมาแล้วค่ะนะคะ เป็นไพ่ของอัศวินถือถ้วยมาแล้วค่ะ ความรักนะคะไพ่ใบที่2เป็นไพ่ของ9เหรียญไพ่ใบที่3เป็นไพ่ของ Judgment นะคะอันนี้ถ้าอ่านได้ก็คือพูดง่ายๆว่าใครชอบถามนะประโยคนี้อาจารย์เจอบ่อยเลยเนาะคนชอบถามว่าหนูจะเจอแฟนไหมเนี่ยดูป่านนี้ยังไม่เจอแฟนเลยนะคะแหมมัวแต่ทำงานทำไมคะ9เหรียญค่ะทำงานเพลินทำงานไปลืมไปเลยค่ะว่าอุ๊ยชีวิตนี้ฉันต้องมีแฟนมานึกได้อ้าวตายแล้วฉันยังไม่มีแฟนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอัศวินถือถ้วยมีคนมาจีบแน่นอนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมีเกณฑ์นะคะได้เจอแฟนไพ่ Judgment ไพ่เวรกรรมเห็นไหมคนมีคู่ยังไงมันก็มีคู่นะคะเพราะฉะนั้นใครกำลังรอแฟนอยู่เนาะนะคะคนวันพฤหัสได้เจอแฟนแน่นอน 100% นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย9เหรียญนี่คือทำไมคะเป็นคนสวยคนเก่งคนดีทุกอย่างเลยแต่มีเรื่องเดียวที่ไม่มีคือไม่มีแฟนนะคะมีเงินมี ตำแหน่งหน้าที่การงานดีสวยนะคะ ดีทุกอย่างแหละอย่างที่บอกแล้ว perfect นะขาดเรื่องเดียวเรื่องแฟนเพราะฉะนั้นเป็นไงคะมีคนมาจีบแล้วค่ะอัศวินถือถ้วยมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครรอคอยอยู่นะรับรองมีคนมาจีบเป็นไพ่ Judgment ก็คือหมายถึงว่าเป็นคู่กันนั่นแหละ Judgment ก็คือเป็นไพ่ของเวรกรรมหรือเป็นไพ่ของคู่นั่นแหละนะคะก็เปรียบเสมือนกับไพ่ของ Destiny แหละถ้าเรามีคู่ครองเนาะหรือเป็น soulmate เนาะถ้ามันมียังไงมันก็ต้องมีนะคะในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันพฤหัสนะ18ถึง24นี้นะคะเพราะฉะนั้นมองไว้บ้างนะคะใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะมองไว้หน่อยนะคะว่าเฮ้ยฉันเจอแน่เลยถ้าเจอก็ขอให้ ได้พบรักพบตัวจริงนะคะขอให้พบ soulmate เนาะนะคะขอให้คุณเจอคู่ครองที่แท้จริงอวยพรค่ะ